เมื่อเด็กธรรมดาที่บังเอิญได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนแม่มด แต่ต่อมาเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลแม่มดที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากที่ไกอากับมาดี้โดนลูกดอกอาบยาพิษ เวลาก็ได้ผ่านไปจนตกดึก เอ้า เดี๋ยวนะ ใส่ผิดอีกละ สัปดาห์ต่อมาในคาบเรียนของครูฮาร์ดบูม มิลเดดถูกเรียกให้ออกไปสาธิตการใช้คาถาคุ้มกันหน้าห้อง แต่ว่าจนถึงป่านนี้แล้ว มิลเดดก็ยังใช้คาถาคุ้มกันไม่ได้เลย ครูฮาร์ดบูมจึงบอกว่าบ่ายของวันนี้ ทุกคนจะต้องกลับมาเข้าเรียนกันต่อ แล้วเริ่มเรียนคาถาคุ้มกันใหม่ตั้งแต่ต้น เฟลิซิตี้จึงพูดกับมิลเดดว่าพวกเราจะไม่ได้เรียนคาถาอื่นกันสักที ถ้าหากมิลเดดยังคงติดอยู่กับคาถานี้ ซึ่งอีเทลก็พูดต่อว่าแค่คาถาง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ งั้นมิลเดดก็คงไม่เหมาะที่จะเป็นประธานนักเรียนส่วนอีนิดที่กำลังคิดมากเกี่ยวกับการคัดตัวของเธอ ในระหว่างนั้นครูเฮมเนเทลก็วิ่งออกมาตามหา เพื่อจะบอกให้อีนิดกลับไปฝึกซ้อมต่อ แต่อีนิดก็บอกว่าเธอไม่อยากซ้อมแล้ว เพราะเธอไม่ควรผ่านเข้ารอบตั้งแต่แรก ครูเฮมเนเทลจึงบอกว่าครูก็แค่โกงครั้งเดียวเอง แต่อีนิดก็พูดกลับไปว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เพราะครูดิวเล่าให้ฟังหมดแล้ว ครูเฮมเนเทลจึงบอกอีนิดว่าถ้าอยากจะรู้ความจริงก็ให้ตามไปหาครู แล้วครูเฮมเนเทลก็ได้วิ่งกลับไปตัดภาพมาที่มิลเดดในระหว่างที่เธอกำลังจะใช้กระจกวิเศษติดต่อไปหาแม่ แต่ว่าจู่ๆกลับมีคนแปลกหน้าโผล่ขึ้นมาแทน มิลเดดจึงคิดว่าสงสัยเธอคงจะโทรผิด เลยลุกขึ้นเพื่อจะไปวางสาย ทันใดนั้นผู้หญิงอีกฝั่งก็เห็นตราที่อยู่ตรงผ้าคาดเอวของมิลเดดจึงถามว่านั่นคือตราประธานนักเรียนใช่ไหม เพราะเธอก็กำลังลงสมัครเป็นประธานนักเรียนที่เพนเทเกิลเหมือนกัน มิลเดดก็เลยอยู่คุยด้วยกับแม่มดคนนั้นก่อน ซึ่งทั้งคู่ก็คุยกันได้ถูกคอ เพราะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกัน จึงต่างเล่าเรื่องของตัวเองที่พบเจอมาให้กันและกันฟัง จนแม่มดคนนั้นเผลอพูดหลุดปากออกมาว่า เธอจะได้รับคำชมจากครูเพนเทเกิลด้วย เพราะสามารถทำหน้าที่ของประธานนักเรียนได้ดี มิลเดดจึงสงสัยว่าครูเพนเทเกิลจะชมได้ยังไง ในเมื่อตอนนี้เธอยังไม่ได้เป็นประธานนักเรียนเลย แม่มดคนนั้นก็เลยเล่าเรื่องเกี่ยวกับทะเลสาบคริสตัลให้ฟัง ว่าถ้าหากเราไปถามคำถามที่นั่น มันจะบอกคำตอบที่เราอยากรู้ให้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเมเบล ในขณะที่เมเบลกำลังเตรียมรถเข็นเพื่อจะไปขายขนม จู่ๆชายคนหนึ่งก็ได้หายตัวเข้ามา บอกว่าเขาคือครูเดซี่ เป็นครูสอนวิชาวิทย์คาถาคนใหม่ที่จะมาสอนที่นี่ และอยากให้เมเบลช่วยบอกทางไปหาครูแคคเกิลให้หน่อย พอเมเบลบอกทางให้กับครูเดซี่ไปแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าที่รถเข็นของเมเบลมันกำลังมีตะปูที่จะหลุดออกมา ครูเดซี่จึงคิดจะช่วยตอกตะปูนั้นเข้าไปให้ แต่ว่าเขาก็กลับทำให้รถเข็นของเมเบลพัง จึงรีบเผ่นหนีออกไปจากที่นั่น ส่วนมิลเดดหลังจากที่คุยกับแม่มดคนนั้นเสร็จแล้ว พอกลับออกมาจากห้องกระจกเธอก็ไปเล่าให้มอสฟัง ว่าเมื่อกี้เธอได้คุยกับนักเรียนของเพนเทเกิลคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจสสิก้าจูนิเปอร์ และเจสสิก้าบอกมาว่าเขารู้จักสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าทะเลสาบคริสตัล ถ้าหากเราไปถามคำถามมันจะสามารถบอกคำตอบให้เราได้ มอสจึงบอกมิลเดดว่าการดูอนาคตเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาด แต่มิลเดดก็บอกว่าเจสสิก้าเคยทำมาแล้ว และไม่มีใครจับได้ด้วย มิลเดดจึงคิดจะออกไปหาเจสสิก้าที่ทะเลสาบแห่งนั้น เพื่อจะให้เขาสอนวิธีถามคำถามให้ และมิลเดดก็ขอร้องมอสว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร จากนั้นมิลเดดก็แอบหนีออกโรงเรียนไปตามที่เจสสิก้าบอก แต่ว่าจู่ๆเธอก็เจอกับซีบิลที่กำลังติดอยู่บนต้นไม้ ทันใดนั้นบีก็โผล่มาอีกคน พร้อมกับแคลิสที่ใช้คาถาลอยตัวช่วยซีบิลเอาไว้ได้ มิลเดดจึงถามว่าพวกเธอเข้ามาทำอะไรกันในป่า ซีบิลบอกว่าเธอกำลังจะไปที่ทะเลสาบคริสตัลเพื่อจะเจอกับเจสสิก้าจูนิเปอร์ ส่วนบีกับแคลิสซีบิลก็ไม่รู้ว่าพวกเขามาทำอะไร ทันใดนั้นบีกับแคลิสก็บอกว่าพวกเธอก็กำลังจะไปที่ทะเลสาบคริสตัลอยู่เหมือนกัน เพราะทั้งสองก็เจอกับเจสสิก้าจูนิเปอร์ในห้องกระจกมาเหมือนกับซีบิล แล้วภาพก็ตัดมาที่อีนิด พอเธอเข้าไปพบกับครูเฮมเนเทลในห้องเก็บของ ครูเฮมเนเทลก็ได้เปิดกล่องบางอย่างให้อีนิดดู ซึ่งมันก็คือชุดของขวัญการแข่งขี่ไม้กวาดที่ครูเฮมเนเทลได้มาสมัยแข่งแม่มดนานาชาติตอนนั้น ครูเฮมเนเทลจึงเสกเวทมนต์ใส่ตุ๊กตาที่อยู่ในกล่อง เพื่อให้มันจำลองถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในตอนแข่ง ครูเฮมเนเทลบอกว่าครูดิวมักจะชนะมาโดยตลอด และทุกครั้งที่ครูดิวแข่งชนะ มันก็ทำให้เธอยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ครูดิวจึงพยายามทำให้ตัวเองบินได้เร็วกว่าทุกครั้งที่เคยบินมา แต่ทว่าพอถึงรอบสุดท้ายก่อนที่จะแข่งขันจริง ครูเฮมเนเทลก็เห็นว่าที่ไม้กวาดของครูดิวนั้น มันกำลังจะแตกออกเพราะแรงเร่งที่มากขึ้น ครูจึงพยายามโบกมือพร้อมกับตะโกนบอกเพื่อเตือนครูดิว แต่ว่าครูดิวก็ไม่ได้สนใจ ครูเฮมเนเทลก็เลยเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะเอื้อมมือไปหา แต่ว่ามันก็สายเกินไปทำให้ครูดิวตกจากไม้กวาดจนได้รับบาดเจ็บพออีนิดได้ฟังจนจบ เธอก็รู้ว่าที่จริงแล้วครูเฮมเนเทลไม่ได้เป็นคนผิด และมันไม่ยุติธรรมเลยที่ครูดิวโทษว่ามันเป็นฝีมือของครูเฮมเนเทล ครูเฮมเนเทลจึงบอกอีนิดว่าเพราะแบบนี้ครูถึงต้องโกงให้อีนิดผ่านเข้ารอบ เพราะต้องการให้อีนิดไปลงแข่งในนามของครูดิว เพื่อจะได้เป็นเกียรติให้ชื่อของครูดิวเข้าไปติดในกีฬาแม่มดนานาชาติ แล้วฉายาดวงดาวแห่งท้องฟ้าจะได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง อีนิดจึงบอกว่างั้นเธอจะฝึกให้หนักขึ้น จะได้ทำเพื่อเกียรติให้กับครูดิว แต่ครูเฮมเนเทลก็บอกว่าตอนนี้อีนิดยังไม่เก่งพอที่จะเป็นผู้ชนะได้ เพราะขนาดรอบคัดเลือกครูยังต้องใช้วิธีโกงให้เลย นอกจากว่าอีนิดจะมีโค้ชที่เชี่ยวชาญด้านน้ำยามากกว่านี้ และถ้าหากว่าอีนิดได้สูตรน้ำยาของครูดิวมาก็น่าจะช่วยได้แน่นอน แต่ว่าครูดิวเป็นคนที่หวงสูตรนั้นมาก เขาไม่ยอมให้ใครได้ไปแตะมันเลยส่วนทางฝั่งของมิลเดดและเด็กปีสามที่อยู่ในป่า ทุกคนได้เล่าเหมือนกันหมดว่าไปเจอเจสสิก้าในห้องกระจกวิเศษมา แล้วเจสสิก้าก็บอกเกี่ยวกับทะเลสาบคริสตัลให้ฟัง ว่ามันสามารถทำให้เห็นอนาคตได้ มิลเดดจึงถามพวกซีบิลว่า แล้วทำไมทุกคนถึงอยากไปที่ทะเลสาบแห่งนั้น ซีบิลบอกว่าเธอแค่อยากรู้ว่าจะมีวันได้กลับเข้ากลุ่มอีกหรือเปล่า ซึ่งบีกับแคลิสก็กังวลเรื่องนั้นเหมือนกัน เลยต่างคนต่างมาที่นี่โดยที่ไม่ได้นัดกันเอาไว้ เพราะยังทะเลาะกันไม่หายเรื่องที่ถูกคาถาอ่านใจของเมเบลเมื่อตอนนั้นมิลเดดจึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาคิดมากเลย ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องกลุ่มมาทำลายความสัมพันธ์ของพวกเธอ แต่ทันใดนั้นบีที่กำลังจะมุ่งหน้าไปก่อน จู่ๆเธอก็ร้องเสียงดังขึ้นมา พอพวกมิลเดดพากันตามไปหา ก็เห็นว่าตอนนี้บีกำลังถูกฝูงต่อล้อมเอาไว้ บีบอกว่าเธอเผลอไปเหยียบรังของพวกมันเข้าและกำลังต้านพวกมันเอาไว้อยู่แต่คงจะยื้อเอาไว้ได้อีกไม่นานเพราะเธอไม่ได้เก่งขนาดนั้นซีบิลจึงเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะให้กำลังใจบีบอกว่าบีจะต้องสามารถยกพวกมันขึ้นไปได้และพอบีลองใช้สมาธิทำตามที่ซีบิลบอกเธอก็สามารถยกฝูงต่อให้สูงขึ้นกว่าหัวได้แล้วมิลเดดก็บอกให้ทุกคนใช้โอกาสนี้รีบพากันวิ่งหนีไปส่วนทางฝั่งของครูดิวในขณะที่กำลังเขียนกระดานอยู่ในห้องเรียนครูเฮมเนเทลก็เข้ามาหาเพื่อจะขอคุยด้วยบอกว่าสี่โมงให้ไปหาเธอที่สนามกีฬาแล้วเธอก็เอาตุ๊กตาแม่มดที่อยู่ในกล่องของขวัญมาวางเอาไว้ให้เพราะอยากจะปรับความเข้าใจกับครูดิวกันใหม่กลับมาที่ทางฝั่งของมิลเดดหลังจากที่พากันหนีฝูงต่อมาได้แล้วแต่ว่าตอนนี้กลับไม่มีใครรู้ว่าควรจะต้องไปทางไหนต่อดีซึ่งอีกเดี๋ยวฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วบีจึงไปเอากิ่งไม้แถวนั้นมาทำเป็นไม้กวาดเพื่อจะได้ใช้มันบินขึ้นไปดูทางข้างบนซึ่งพอบีบินขึ้นไปได้แล้วเธอก็บอกให้ทุกคนรีบตามเธอไปจนในที่สุดก็ได้เจอกับทะเลสาบคริสตัลตามที่เจสสิก้าจูนิเปอร์บอกไว้ มิลเดดจึงถามพวกบีว่าทำไมพวกเธอถึงยังห่วงเรื่องกลับเข้ากลุ่มอยู่อีกเพราะในเมื่อทุกคนต่างก็เก่งกันในแต่ละด้านและถึงแม้ว่าพวกเธอจะเข้ากับกลุ่มของฟิเนล่าไม่ได้แต่พวกเธอก็ยังเข้ากันได้ดีอยู่ดังนั้นทั้งสามคนควรจะสร้างกลุ่มขึ้นมากันเองพอพวกบีได้ยินแบบนั้นก็เลยเลิกทะเลาะกันและคิดว่าพวกเธอคงไม่จำเป็นที่ต้องไปทะเลสาบแล้วส่วนครูดิวที่กำลังออกจากห้องไปหาครูเฮมเนเทลทันใดนั้นอีนิดที่ปลอมเป็นแมวอยู่ก็ได้กลับคืนร่างเดิมแล้วใช้คาถาเปิดเผยเพื่อตามหาสูตรน้ำยาว่องไวของครูดิวจนในที่สุดอีนิดก็ได้เจอกับน้ำยาที่ครูดิวซ่อนเอาไว้ในกล่องรองเท้าจากนั้นพออีนิดกลับออกมาจากห้องของครูดิวแล้วเธอก็เจอกับครูเฮมเนเทลระหว่างทางพอดีซึ่งครูเฮมเนเทลก็บอกว่าเธอเพิ่งจะคุยกับครูดิวมาและดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีสักวันหนึ่งครูดิวจะต้องยอมบอกสูตรน้ำยาออกมาแน่ซึ่งน่าเสียดายที่ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ทันใดนั้นอีนิดก็เอาสูตรน้ำยาที่ขโมยออกมาให้ดูบอกว่าเธอจะใช้มันทำให้ตัวเองชนะเพื่อครูดิวครูเฮมเนเทลก็เลยเอาสูตรนั้นไปจากอีนิดบอกว่าครูจะเก็บมันเอาไว้ให้ก่อนจนกว่ารอบคัดตัวจะมาถึงแล้วภาพก็ตัดมาที่มิลเดดหลังจากที่พวกซีบิลพากันกลับไปแล้วเธอก็ไปที่ทะเลสาบคริสตัลเพียงลำพังและได้เจอกับเจสสิก้าจูนิเปอร์ที่กำลังรออยู่เจสสิก้าบอกว่ามิลเดดสามารถถามคำถามได้เลยแล้วทะเลสาบมันจะบอกสิ่งที่อยากรู้ให้ทุกอย่างซึ่งพอมิลเดดถามไปว่าเธอจะได้เป็นประธานนักเรียนที่ดีไหมเจสสิก้าก็บอกว่าทีนี้เธอจะร่ายคาถาแล้วให้มิลเดดมองที่ผิวน้ำเอาไว้แต่ว่าทันใดนั้นเจสสิก้าก็ได้กลายเป็นคนแก่แล้วคิดจะชิงเอาพลังของมิลเดดไปและในขณะเดียวกันทางฝั่งของพวกซีบิลพอพากันกลับมาถึงโรงเรียนแล้วมอสที่กำลังรออยู่ก็เข้าไปถามว่าเห็นมิลเดดไหมพวกซีบิลก็บอกว่าเห็นและตอนนี้มิลเดดคงจะได้เจอกับเจสสิก้าแล้วมอสจึงถามว่าพวกซีบิลก็เคยเจอเจสสิก้าด้วยหรอบีก็บอกว่าไม่เคยเจอตัวจริงแต่เคยคุยกันผ่านกระจกซึ่งเจสสิก้าก็มีหลายอย่างที่เหมือนกับเธอโดยเฉพาะเรื่องที่เสียแม่ไปเหมือนกันแต่ซีบิลก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเจสสิก้าบอกว่าแม่ของเขาชอบเรียกร้องเกินไปแต่แคลริสก็บอกว่าพ่อแม่ของเขาสั่งให้เรียนอยู่ที่บ้านต่างหากทำให้ทุกคนสงสัยว่าทำไมสิ่งที่เจสสิก้าบอกแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแล้วภาพก็ตัดมาที่มิลเดดที่ตอนนี้กำลังจะถูกแม่มดแก่ชิงพลังไป มิลเดดจึงพยายามจะใช้คาถาคุ้มกันที่เธอเองก็ยังไม่เคยใช้มันได้ผลเลยจนในที่สุดมิลเดดก็สามารถใช้คาถาคุ้มกันออกมาได้สำเร็จทำให้มันช่วยปกป้องจากแม่มดแก่ได้ทันก่อนที่จะถูกเอาพลังไปแต่แม่มดแก่ก็รู้ว่ามันคงจะอยู่ได้อีกไม่นานเพราะพลังของมิลเดดตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งพอเพียงแค่เอานิ้วไปสัมผัสเดี๋ยวพลังก็จะหายไปแล้วในทันใดนั้นครูฮาร์ดบูมกับมอสก็พากันมาถึงและครูฮาร์ดบูมก็จัดการกับแม่มดแก่คนนั้นทำให้มิลเดดรอดพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ไปได้จากนั้นมิลเดดก็ได้กลับไปที่โรงเรียนแล้วเข้าไปคุยกับครูแคคเกิลซึ่งครูแคคเกิลบอกว่าแม่มดคนนั้นมีชื่อว่าวิลเฮลเมนากริมัวและครูก็รู้จักกับนางมาตั้งแต่ยังเด็กนางเป็นคนที่ร้ายกาจมากตั้งแต่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเวิร์มวูดพร้อมกับอากาธาแล้วและไม่อาจดัดนิสัยให้เป็นคนดีได้เลยแต่ตอนนี้นางโดนทางสภาเวทมนต์ควบคุมตัวไปแล้วครูแคคเกิลจึงบอกมิลเดดว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันอันตรายมากและเตือนว่าอย่าไปเจอคนแปลกหน้าที่รู้จักผ่านกระจกวิเศษอีกเด็ดขาดเพราะมันจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่คาดคิดพอมิลเดดได้รู้แบบนั้นเธอก็สำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเธอเกือบจะพาเด็กปีสามไปด้วยกับเธอแล้วดังนั้นมิลเดดจึงคิดว่าเธอคงไม่เหมาะที่จะเป็นประธานนักเรียนจึงเอาเข็มกลัดที่ได้มาคืนให้กับครูแคคเกิลไปและขอถอนตัวออกจากการสมัครเป็นประธานส่วนทางฝั่งของอีนิดที่กำลังรอครูเฮมเนเทลอยู่ที่สนามทันใดนั้นครูดิวก็มาถามว่าเห็นครูเฮมเนเทลไหมเพราะเขานัดครูเอาไว้แต่ยังไม่มาสักทีและพออีนิดได้ยินแบบนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะก่อนหน้านี้ครูเฮมเนเทลเคยบอกว่าไปคุยกับครูดิวมาแล้วอีนิดจึงลองไปตามหาที่ห้องเก็บของดูจนได้พบกับกล่องของขวัญและจดหมายที่ถูกทิ้งเอาไว้พอเปิดขึ้นมาอ่านก็มีข้อความที่เขียนถึงอีนิดว่าขอบคุณสำหรับความทุ่มเทครูขอมอบสิ่งนี้ไว้ให้กับเธอและพออีนิดเปิดดูกล่องของขวัญแล้วลองไล่เวทมนต์ใส่ลงไปตุ๊กตาที่อยู่ในกล่องก็ได้ออกมาจำลองสถานการณ์ของครูดิวให้ดูอีกครั้งและครั้งนี้ครูดิวไม่ได้เกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเองแต่ว่าเธอถูกเฮมเนเทลผลักให้ตกจากไม้กวาดและตอนนี้อีนิดก็กำลังถูกครูเฮมเนเทลหลอกใช้อยู่ส่วนทางฝั่งของมิลเดดที่กำลังเข้าไปในห้องวิทย์คาถาเพื่อจะหาสถานที่เงียบๆอยู่ระหว่างนั้นเธอก็เจอกับครูเดซี่ที่เป็นครูคนใหม่ซึ่งเขากำลังทบทวนบทเรียนเพื่อจะใช้สอนครูเดซี่บอกว่าครูโรแวนเว็บทิ้งน้ำยาที่ยอดเยี่ยมเอาไว้เยอะเลยมิลเดดจึงถามว่าแล้วมีคาถาทำให้เห็นอนาคตไหมครูเดซี่ก็บอกว่ามีสิพร้อมกับเอามันออกมาให้ดูแต่ว่าครูจะไม่ให้มิลเดดใช้มันเพราะจะปล่อยให้คนอื่นมาเที่ยวดูอนาคตแบบนี้ไม่ได้ครูเดซี่จึงเอามันกลับเข้าไปเก็บในตู้แล้วล็อกกุญแจปิดเอาไว้แต่ว่าเขาก็ดันหยิบปากกามาสลับกับกุญแจซึ่งครูเดซี่ได้ทิ้งกุญแจเอาไว้ในกล่องแล้วหยิบปากกาใส่กระเป๋าไปแทนพอมิลเดดเห็นแบบนั้นจึงแอบเอากุญแจไปเปิดตู้แล้วขโมยเอาน้ำยาดูอนาคตออกมาใช้เพื่อจะดูว่าอีเทลจะได้เป็นประธานนักเรียนที่ดีหรือเปล่าแต่ว่าพอน้ำยาได้แสดงภาพในอนาคตออกมามิลเดดกลับเห็นว่าในโรงเรียนมันเหลือเพียงแค่อีเทลคนเดียวซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนหายไปไหนกันหมดและมิลเดดก็คิดว่ามันจะต้องเกิดอันตรายขึ้นแน่เธอจึงรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของครูแคคเกิลแล้วบอกว่าขอสมัครเป็นประธานนักเรียนใหม่อีกครั้งถึงแม้ว่าจะต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เลยก็ตามเพราะเธอจะไม่ยอมให้อีเทลได้เป็นประธานนักเรียนเด็ดขาด